ไก่เก้าช่าง
ไก่เก้าช่าง ไก่เก้าช่างก็คือไก่ไข่ตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าจะมีเขาสามารถฟักไข่ได้
ค่ะ
ฟักไข่เองได้ แล้วก็เลี้ยงลูกเก่ง
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่เนื้อค่ะ ไก่เนื้อ
ค่ะ
ไก่หนึ่งเดือน
มีเข้ามาตลอดไหมคะนี้
เหมือนกันค่ะ เหมือนกับห่านเทา
ปีละครั้งเหมือนกัน
ปีละครั้งเหมือนกัน ลูกไก่แจ้ค่ะ ไก่แจ้สาว
สีสวยอ่ะ
ไก่แจ้สาวตัวนี้ ตัวนี้ประมาณไก่ประมาณสามเดือนขึ้น ซิลกี้เมกาค่ะ อันนี้อายุประมาณสามเดือน
ค่ะ
เสียงร้องตัวผู้กับตัวเมียจะไม่เหมือนกัน มันจะร้องตกนัด
ค่ะ
ตกนัด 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 แล้วก็อีกตัวนึงจะร้องตอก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 
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดฟิชวิลเลจ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกที่ร้านโชคไก่ไข่สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมแจกนกฟรีสองรางวัลของช่องครอบครัวโอริพากินพาเที่ยว สามารถไปย้อนดูคลิปและร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
นี่ไก่ไข่เหมือนเดิม
ค่ะ
อ่า เป็นไก่ไข่พันธุ์ไฮบริดเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งอาทิตย์
ค่ะ หนึ่งอาทิตย์นะ
อายุหนึ่งอาทิตย์จ้ะ
ค่ะ
อ่า ตัวละสี่สิบห้าบาท อันนี้ต้องอบไฟนะคะ อบไฟ
อ่า
อบไฟต่ำๆอย่างเงี้ย ใช้อบไฟต่ำๆ
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวมันร้อนมันจะหนีเอง
ค่ะ
ใช้ไฟสักร้อยแรงเทียนค่ะ มันร้อนมันจะหนีเอง
ค่ะ
แล้วรับประกันว่ามันจะรอดทุกตัว
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้ยังถือว่าเป็นไซส์เล็กนะ
เป็นไซส์เล็กค่ะ ไซส์เล็กอยู่ ไซส์เล็กเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่ช่วงนี้จะไม่มีเลย
ค่ะ
มีไซส์ใหญ่อีกทีหนึ่งตอนวันที่สิบเจ็ดของเดือนนี้
ค่ะ
เป็นไซส์ห้าเดือน เป็นไซส์ที่ซื้อไปอาทิตย์เดียวไข่
ค่ะ อันนี้ก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
มีเข้ามาตลอดจ้ะ
ค่ะวันนี้
ของจะเข้าทุกๆวันอังคาร
วันนี้มีไซส์เดียวนะ
มีไซส์เดียวค่ะ วันนี้มีไซส์เดียว
อ่าแต่ถ้าโตขึ้นกว่านี้ก็จะขยับราคาเพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ
ของ ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ มีเอ่อสี่สิบห้า แล้วก็จะเป็นห้าสิบห้า
ค่ะ
หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า คืออาทิตย์นี้ก็จะเพิ่มสิบบาท อาทิตย์นี้ก็จะเพิ่มสิบบาท
ค่ะ อ่า
คือเอาค่าอาหารมันจ้ะ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดนะคะอันนี้ค่ะ
มีเข้ามาตลอดจ้ะ อันนี้เป็นเป็ดไข่นะคะ เป็ดไก่กากีคัมเบล
ค่ะ
เป็นเกิดมาเพื่อไข่โดยเฉพาะ
อ่า
อันนี้อายุหนึ่งอาทิตย์ค่ะ หนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
อันนี้นะคะ
หนึ่งอาทิตย์นะ
หนึ่งอาทิตย์ค่ะราคาสี่สิบบาท
ค่ะ
ขึ้นจากเดิม สามสิบแปด บาท ขึ้นสองบาท <laughs> ขึ้นมาสองบาทค่ะ
<laughs> ตอนนี้เจขึ้นแล้วนะสามสิบแปดเป็นสี่สิบนะ
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา จากขึ้นมาสองบาทจ้ะ
ค่ะ เพราะว่าทางที่เขาส่งมา
ขึ้นมาจากใช่ค่ะ ขึ้นมาจากฟาร์ม ขึ้นมาจากฟาร์ม
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ขึ้นเยอะเนาะ เราขึ้นทีละน้อย
ค่ะ
ทีละน้อย ทีละน้อย ขึ้นตามเขา
ค่ะ
เขาขึ้นมาเราก็ขึ้นตาม ถ้าเกิดว่าเราไม่ขึ้นเราอยู่ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อย่างที่รู้กัน อันนี้คือเป็ดเทศค่ะ เป็ดเทศ
ค่ะ
เป็ดเทศนี่ก็จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองไม่มีสีขาว ไม่มีสีอื่นปน
ค่ะ
อ่า โตขึ้นมาก็จะเป็นสีขาวจั๊วะ ปากเหลือง แล้วก็จะมีหน้ากากแดงๆอะค่ะ ที่จะมีหน้ากาก
ค่ะ
เอ่อ ส่วนสีด่างๆเนี่ยคือเรียกว่าเป็ดบาบารี่
อ่า ที่หัวดำๆนะคะเนี่ยอ๋อ
ใช่ค่ะไล่ค่ะใช่ค่ะเป็ดเป็นเป็ดบาบารี่
หนูหนูหนู <laughs> หนูรวมกัน
เป็ด เออ เป็นดูกระจุกแหละ เป็ดบาบารี่ก็จะ ก็เหมือนเป็ดเทศนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นด่าง
ค่ะ
พอด่างปั๊บเราก็แยกเลยว่าเป็นเป็ดบาบารี่
ค่ะ
เป็ดพวกนี้สามารถปีนกำแพงได้นะคะ
ปีนกำแพง
ปีนกำแพงได้เพราะว่าเล็บเขาอะเล็บเขาคมมากเลยเอ่อเขาจิกแล้วก็ปีนขึ้นได้เลย
ไม่ได้บินใช่ไหมแต่ใช้ปีนเนี่ยเหรอ
ใช้ปีนบินก็ได้ค่ะ บินก็ได้แต่เขาใช้ปีนได้ด้วยเขาปีนเก่ง เป็ดที่เป็ดที่เอ่อพาลูกข้ามถนนน่ะเป็ดตัวนี้แหละ
อ่า อ๋อ <laughs> เป็นขบวนเลย
ใช่เขาจะเป็นตัวผู้ตัวเมียอ่าคละเพศอยู่
<laughs> ค่ะ
เขาสามารถฟักไข่ได้ ฟักไข่เองได้ แล้วก็อ่าเลี้ยงลูกเก่งพวกเนี้ย
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคาตัวละห้าสิบห้าบาทจ้ะ
ค่ะห้าสิบห้าบาท
ราคาเดิมไม่ได้ขึ้นจ้ะราคาเดิมห้าสิบห้าบาท
ค่ะ
นี่คือห่านเทาค่ะห่านเทาอายุสามอาทิตย์
ค่ะ สามอาทิตย์นะ
สามอาทิตย์ อันนี้ผู้เมียคละเพศกันนะคะคละเพศกันเป็นผู้เมียคละเพศกัน
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจอยากได้ผู้เมียก็แม่ค้าดูให้ได้ดูให้เป็น
ค่ะ ค่ะ
ดูได้ค่ะเจาะตรงเพศได้เลยไม่ผิด
ค่ะ
เพราะว่าเราจับจับดูเลยเราไม่ได้จับอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เราใช้เปิดตูดมาดูเลย เปิดก้นดูเลย เพราะว่าจับบางทีก็เพี้ยนเหมือนกัน ผิดพลาดได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเปิดขึ้นมาดูเพศขึ้นมาเนี่ยจะจะจะชัวร์กว่าชัวร์กว่าเยอะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
ราคาตัวละสามร้อยบาทค่ะห่านเทาสามร้อยบาท
เพศผู้กับเพศเมียก็ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันค่ะ ราคาเดียวกัน
ค่ะ
ห่านจะมีแค่ปีละครั้งเดียวนะคะเพียงแต่ว่ามันจะมีต้นปีปลายปีคู่กันไป
ค่ะ
ก็เลยดูเหมือนมีทั้งปี
ต้นปลายปีนี
ก็คือเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนสักพฤศจิกาธันวาเงี้ยค่ะ
่
แล้วก็มาเรื่อยมาจนถึงมีนา
ค่ะ อันนี้ก็มีนาแล้วก็ยังมีอยู่ใช่ไหมจะมีเข้ามาอีกไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะมีนาแต่ยังมีอยู่
หรือว่าอันนี้ก็มีนาแล้วเริ่ม
น่าจะเริ่มหมดแล้วเริ่มจะเริ่มหมดแล้วค่ะ เริ่มจะหมดแล้วแหละ
ค่ะอ๋อก็เหมือนว่ามีปีละหนึ่งครั้ง
น่าจะใช่ค่ะน่าจะเริ่มเริ่มหมดแล้วแล้วปลายปลายมันก็มีอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่เนื้อค่ะ ไก่เนื้อ
ค่ะ
ไก่หนึ่งเดือนทำงานได้ อันนี้สี่สิบห้าวัน ไก่สี่สิบห้าวันทำงานได้
อันนี้เปียกน้ำมากันใช่ไหมลูกค่ะ
เปียกน้ำค่ะเปียกน้ำ เอาเอาน้ำให้กินปั๊บเขาจะเล่นน้ำเลยไก่พวกเนี้ย
อ่า เล่นน้ำมากันนะวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนู
ไก่เนื้อไก่เนื้อ
<laughs> ค่ะ
ไก่สำหรับใช้เนื้อ แต่กินเก่ง กินเก่งมาก
อายุเท่าไหร่คะไซส์นี้
อายุหนึ่งอาทิตย์จ้ะ
ค่ะ
อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียว
หนึ่งอาทิตย์ราคาเท่าไหร่คะนี้
หนึ่งอาทิตย์ราคาตัวละสามสิบห้าบาทจ้ะ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทราคาเดียวจ้ะ
ค่ะ
ราคาสามสิบห้าบาท
ตอน ตอนนี้เจ๊บอกว่าทางร้านเจ๊สามารถส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้แล้วใช่ไหมไปได้ทุกจังหวัดไหมคะตอนนี้
ได้แล้วจ้ะได้จ้ะ ตอนนี้ ได้ทุกจังหวัดจ้ะ
ค่ะ
ค่าส่งก็คุยกันหลังไมค์
ค่ะ ค่ะ รายละเอียดการส่ง ค่าส่งก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้นะคะ
จ้ะ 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 ได้ค่ะ
อย่างไก่เล็กอย่างนี้นี่เราส่งไหมคะ
ส่งค่ะ ส่ง
อ๋อ ส่งได้เหมือนกันนะ
ส่งได้ค่ะ ส่งได้แล้ว
ค่ะ ตอนแรกส่งไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ร้านเจ๊เขาก็สามารถส่งได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมากับทางร้านได้นะคะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African Grey Sun Conure แล้วก็ Eclectus ค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel แล้วก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยกฟอร์พัดแล้วก็นกฟินค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรนะคะ มีทั้งราคาส่งราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ท่านใดสนใจเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
อันนี้ห่านขาวค่ะ
ค่ะ ห่านขาว
ห่านขาว
ปกติเขาจะมีห่านอะไรกันบ้างนะ
มีห่านขาวห่านจีน
ค่ะ
อ่าห่านหัวสิง
ห่านหัวสิง
ห่านสิงโตค่ะ
ค่ะ
แต่ของเรามีแค่ห่านห่านห่านจีนธรรมดา ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มีห่านจีนธรรมดา
อายุเท่าไหร่อะคะไซส์นี้
อันนี้อายุเดือนครึ่งค่ะ
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะเดือนครึ่งค่ะ
ห่านนี่เดือนครึ่งใช่ค่ะใช่เพราะว่าเขากินอาหารอ่าโปรตีนสูง
อ่า ค่ะ
กินอาหารโปรตีนสูงเขาก็เลยโตเร็ว แต่อาหารโปรตีนสูงก็ให้กินเยอะไม่ได้
ค่ะ
ขามันอ่อน
อ๋อ
ให้กินแค่ช่วงเดือนเดียวพอ
ค่ะ
แล้วต่อไปก็คือธรรมดาได้เลย
ราคาเท่าไหร่คะวันนี้
ราคาตัวละห้าร้อยบาทจ้ะ
ตัวละห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
มีเข้ามาตลอดไหมคะนี้
เหมือนกันค่ะ เหมือนกับห่านเทา
ปีละครั้งเหมือนกัน
ปีละครั้งเหมือนกัน เหมือนห่านเทาเลย เพียงแค่ว่าแยกห่านขาวกับห่านเทาเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือไก่เก้าช่างค่ะ
ไก่เก้าช่าง
ไก่เก้าช่าง ไก่เก้าช่างก็คือไก่ไข่ตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าจะมีตัวผู้ตัวเมียปนกัน
ค่ะ อ๋อ
คนตัวผู้ตัวเมีย เขาสามารถโตได้จนถึงสี่กิโลถึงห้ากิโล
ค่ะ ค่ะ เขาเน้นไปที่การให้ไข่หรือทานเนื้อคะ
อ่าทานเนื้อค่ะ ทานเนื้อไก่พวกนี้จะเป็นตัวใหญ่ เขาจะทานเนื้อ
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะสามารถออกไข่ได้ ฟักไข่ได้
อ่า ค่ะ เขาต้องซื้อไปเป็นคู่กันไหมคะหรือว่า
ใช่ค่ะถ้าถ้าซื้อเป็นคู่จะได้ลูก จะได้ลูกมัน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสอยากได้เนื้ออย่างเดียวก็คือซื้อไปเลย แล้วก็ไปอัดอาหารเอา
ค่ะ โอ้ ตอนนี้หิว ค่ะ ถึงเวลากินของน้องแล้วค่ะ
ใช่ค่ะถึงเวลากินของน้องแล้ว
ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
ราคาตัวละแปดสิบบาทจ้ะ
ค่ะแปดสิบบาท
ตัวละแปดสิบบาท
ค่ะ ประมาณอายุเท่าไหร่เขาถึงจะเริ่มให้ไข่คะเนี่ย
เหมือนไข่เลยค่ะ ห้าหกเดือน เหมือนกันเลยจ้ะ
ห้าหกเดือน
เหมือนกันเลย ห้าหกเดือน
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่แจ้ค่ะ เป็นลูกไก่แจ้ขาสั้น
ค่ะ ขาสั้นนะ
ลูกไก่แจ้ขาสั้น ตัวละร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ ค่ะ ไซส์กำลังน่ารักเลยอะไซส์เนี้ย
มีค่ะ มีผู้เมียจะปนกันอยู่ในนี้ค่ะ
ค่ะ
ตัวผู้กระโดงมันจะแดงๆเห็นไหม
อ่า
อันนี้คือตัวผู้ ถ้าตัวเมียนี่คือกระโดงมันจะสั้นๆ
ค่ะ
แล้วก็ขาวๆหน่อย
อ่า ค่ะ เหมือนตัวผู้มีเท่าไหร่สองเหรอคะ
มีสองตัวจ้ะ ตัวผู้สองตัวที่เหลือเป็นตัวเมียหมดเลย
อ่าตัวผู้ ค่ะ ราคาเดียวกันหมดเลยนะ
ราคาเดียวกันค่ะ ตัวละร้อยห้าสิบ
อายุเท่าไหร่นะไซส์เนี้ย
อายุเอ่อสองเดือน
โอ้ประมาณสองเดือนค่ะ
จ้ะสองเดือนน้อยๆไม่โตมากค่ะ
ตัวเขาก็ไม่โตมากใช่ไหมคะ
อันนั้นคือไซส์พ่อแม่เขา
ค่ะ
คือไซส์นู้น
อ๋อ ค่ะ อันนี้คือยังไซส์เล็กอะนะ
ใช่ค่ะ นี่ยังไซส์เล็กอยู่
ค่ะ ราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันค่ะ ตัวละร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ไซส์เอ่อไก่แจ้ไซส์ใหญ่ขึ้นมามีสีทอง มีสีทองแล้วก็ลายเบญจรงค์
อ่า ค่ะ ตัวหน้าเนี่ยนะลายเบญจรงค์
อันนี้ใช่ค่ะ อันนี้ตัวละสองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ตัวนี้สวยมาก
ขาสั้นเหมือนกันไหมคะเนี่ย
ขาสั้นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้สีนี้สีเบญจรงค์สีสวย
อ่า ตัวข้างหน้าเนี้ยนะค่ะ
ค่ะอ่าขาเขาจะสั้นสั้นสั้นชนิดที่ว่าปีกอะปีกเขาจะลากพื้นเลย
ค่ะ
เตี้ยมาก
ค่ะ อันนี้ก็ราคา
หุ่นสวยค่ะ
ราคาก็ขยับขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่ขึ้น
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบจ้ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตัวละสองร้อยห้าสิบอันนี้เป็นไก่แจ้สีทองค่ะ สีทอง
ค่ะ
เป็นไก่ขาสั้นตัวละสี่ร้อยบาท
ค่ะ เป็นคู่กันนะ
ค่ะเป็นคู่กันแต่แต่เราขายเป็นตัว
ค่ะ แยกได้
แยกได้ค่ะตัวละ
รับเป็นคู่ได้
ได้ค่ะ ตัวละสี่ร้อยบาททุกตัว มันเป็นช่วงไก่แจ้บางช่วงก็สามร้อยห้าสิบบางช่วงก็ถูก
ค่ะ
แต่ว่าเป็นช่วงช่วงไหนที่มันไม่มีไข่ไม่มีของก็ราคาจะอัพขึ้นมาหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
มันก็อัพมาจากฟาร์มแล้วแล้วเนาะ
อายุประมาณเท่าไหร่นะอันเนี้ย
อันนี้เจ็ดไก่หกเดือนค่ะหกถึงเจ็ดเดือน
หกถึงเจ็ดเดือนนะ
หกถึงเจ็ดเดือน
ค่ะ
อันนี้ก็ไก่แจ้ค่ะ ไก่แจ้ไก่แจ้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นคู่กันใช่ไหมคะเนี่ย
คู่กันค่ะเป็นคู่กัน
ค่ะ ตัวผู้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวผู้ตัวใหญ่แล้วก็อายุเยอะมีอายุแล้วตัวนี้น่าจะเป็นปีแล้วแหละตัวเนี้ย
อ๋อ อ๋อ แต่ตัวเมียนี่คือยังเล็กใช่ไหมคะเนี่ย
ตัวเมียยังเด็กอยู่ค่ะยังเป็นสาวจนเป็นสาว
ค่ะ อ๋อ หนูโชว์หน้าหน่อยไหมลูกฮะ
เจอเป็นสาว อันนี้หางติดหัวเลยตัวนี้
ค่ะ อ่า
เนี่ยตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
นะหางติดหัวเลยเนี่ย
<laughs> ค่ะ <laughs> ไม่ยอมโชว์แล้ว
อ่าเขาจะติดไอ้นี่ด้วยตัวเนี้ยอ่าไก่แจ้อกเอ็นเอ็นอะ
อ๋อ
เรียกชื่อไม่ถูกเว้ยนึกไม่ออกละนึกไม่ออกเอ่
ค่ะ <laughs> เจ๊นึกไม่ออกแล้วอันนี้
อ นึกชื่อไม่ออก
อกก็จะแอนแอนตั้งๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อันนี้เจ๊ขายเป็นคู่ไหมคะ หรือว่าแยก
เป็นตัวค่ะ เป็นตัว
ค่ะ ตัวละ
ขายเป็นตัว ตัวละสี่ร้อยเหมือนกันค่ะ คือนี่คือสี่ร้อยหมดเลย
ค่ะ อ่า สี่ร้อยนะ
อันนี้ไก่แจ้ค่ะ ไก่แจ้ไก่แจ้ขาสั้น
ค่ะ
เตี้ยขาสั้น
ค่ะ
ตัวละสี่ร้อยเหมือนกัน
สี่ร้อยเหมือนกันเนาะ
สี่ร้อยเหมือนกันค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยนี้
หกเดือนค่ะไก่หกเดือน
หกเดือนนะ
ไก่หกเดือน
เริ่มจะไข่กันหรือยังคะลูก
เริ่มไข่แล้วค่ะ เริ่มไข่แล้ว
เริ่มไข่แล้วนะ
เพราะว่า ไก่เป็นสาว ไก่เริ่มสาวเริ่มไข่
ค่ะ อ่า อันนี้ราคาเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะค่ะ
จริงๆราคาเดียวหมดเลยค่ะ ตัวละสี่ร้อยหมดเลย
ค่ะ อ่ะ มีเยอะเลยนะ
มีเยอะเลย มีเยอะเลย
ค่ะ
อันนี้ก็ไก่แจ้ขาสั้นค่ะไก่เตี้ยขาสั้นมีหลายคู่อยู่
ค่ะไก่แจ้ ค่ะ มีหลายสีมีหลายคู่เลยนะค่ะค่ะ
มีหลายสีหลายคู่ช่วงนี้นะ ช่วงนี้มีหลายสีหลายคู่
ค่ะ ก็จะมีบางช่วงก็มาก บางช่วงก็น้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบางช่วงก็เหมือนวันเที่ยวที่แล้วมาไม่ค่อยมีของไม่ค่อยมีเนาะไก่แจ้จะน้อย
ค่ะ อ่า ค่ะ แต่ว่าวันนี้มีเยอะนะ
ช่วงนี้ ใช่ค่ะ เข้ามาเมื่อวานเอามาต้อนรับครอบครัวโอลิฟอย่างโดยเฉพาะเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันนะคะ
ราคาเดียวกันค่ะ ตัวละสี่ร้อยบาท
ค่ะ ข้างหน้านี่สีอะไรคะเนี่ย
สีไม่ถูกว่ะ สีเหมือนกับเหมือนเขาเรียกสีข้าวตอกว่า
อ๋อ สีสวยอยู่นะคะเนี่ยค่ะ
สีสวย
อันเนี้ยค่ะ ลองดูเนี่ยค่ะ ลายเขาจะเป็นประมาณนี้อ่า
สีแดงน้ำตาลสีบาน้ำตาลประมาณนั้นน่ะ
ค่ะ
เป็นลูกไก่แจ้ค่ะ ไก่แจ้สาว
สีสวยอ่ะ
ไก่แจ้สาวตัวนี้ตัวนี้ประมาณไก่ประมาณสามเดือนขึ้น
โอ้สามเดือนอ๋อเป็นผู้กับเมียเลยนะเนี่ย
สามเดือนกว่าจ้ะตัวละสามร้อย มันมันดูไม่ชัดดูไม่ไม่แน่ตัวนู้นน่าจะเป็นตัวผู้
ใช่ไหมคะ อ่า แต่ตัวนี้ตัว
ตัวนู้นนะน่าจะเป็นตัวเมีย
อ่าใช่ เหมือนจะเป็นผู้กับเมีย
คือคือไม่ ไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เพราะว่ามันมันยังมันยังไม่ไม่ออก
อ๋อ ยังไม่เยอะเหรอเอายังยังเด็กอยู่อ่า
ใช่ ยังดูไม่ชัวร์ยังยังเด็กยังดูไม่ชัวร์
ค่ะ
แต่ตัวนู้นน่ะตัวผู้ออกแล้วแหละเพราะหางชัยมันออกแล้ว
ค่ะ
มันมีหางชัยขึ้นมานี่คือตัวผู้ชัวร์แน่
ราคาเท่าไหร่นะคะเนี่ย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ใช่สามร้อยห้าสิบ
สีสวยอ่ะ
สามร้อยห้าสิบคู่ละหกร้อยขายได้
<laughs> ค่ะ คู่ละหกร้อยนะสวยอ่ะ
จ้ามาดูได้เลยคู่ละหกร้อย
มีเข้ามาเยอะไหมนะสีนี้
ไม่ค่อยมีหรอกค่ะมันสลับสลับกันมา
เข้ามาแต่ละครั้งก็สีอาจจะแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ
เปลี่ยนไปเลยใช่ค่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปบางทีลูกค้าก็เอาสีสวยมาก
ค่ะ ค่ะ
มีขาวหางดำอะไรพวกนี้มาพ
อ่า
อมาทีก็แย่งกัน
ค่ะ <laughs> ก็จะมีหมุนเวียนสีกันมาตลอดนะคะ
ใช่ค่ะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้อันนี้เรียกว่ามินิโคชินขนกลับค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทคู่ละหกร้อยบาท
อายุ อายุเท่าไหร่นะ
อายุสามเดือนกว่า
อ๋อ ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ตัวใหญ่ค่ะสามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนแล้วแหละเนี่ย
ค่ะ ตัวใหญ่อยู่นะขนกลับนะ
เกือบสี่เดือนแล้วขนกลับค่ะขนกลับขนย้อนขนกลับอันเดียวกัน
ออกน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงอะนะ
น้ำตาลเข้มค่ะน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงมันจะมีสีดำด้วยแต่ว่าสีดำหมด
ค่ะ อ๋อ สีขาวเขามีนะ
มีค่ะมีสีขาวมีสีดำมีสีน้ำตาล
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็เหลือเท่านี้นะถ้าเป็นไซส์นี้นะ
หมด ค่ะเหลือเท่านี้ค่ะใช่
ค่ะ <laughs>
ไล่ไล่ต้อนไล่ต้อน
ค่ะโอ้โห อันนี้เขาคู่กันไหมเนี่ย
เขาคู่กันค่ะเขาคู่กันเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
เป็นตัวผู้กับตัวเมีย ค่ะ ตัวเข้มนั่นคือตัวเมียใช่ไหมคะ
ตัว ตัวเข้มตัวเข้มนี่คือใช่ค่ะตัวเมีย
อ่า แต่ตัว
ตัวนี้ตัวผู้เพราะว่ามันจะมีกระโดงแหลมๆขึ้นมา
อ่อน อ่า เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย อ่าใช่ใช่ใช่
ตัวนี้กระโดงแหลมๆขึ้นมาจะเป็นตัวผู้
<laughs> น้องหลบใหญ่เลยค่ะ
นี่ อันนี้เป็นมินิโคชินค่ะเป็นขนธรรมดา
ค่ะ อ่า อายุประมาณเท่าไหร่คะมินิโคชินคู่นี้
ประมาณเกือบเกือบสี่เดือนเหมือนกันค่ะเขาจะมาพร้อมกัน
ค่ะ อันนี้เป็นตัวผู้กับตัวเมียไหมคะเจ๊หรือว่า
อันนี้อันนี้ไม่ได้ดูไม่ได้ดูว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
ค่ะ แต่เขาเหมือนกันเลยนะ
แต่ เหมือนกันเหมือนกัน
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะอันนี้
ราคาตัวละสามร้อยห้าสิบค่ะสามร้อยห้าสิบคู่ละหกร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ
อ่ะตัวผู้กับตัวเมียค่ะอันนี้ตัวผู้นี่ตัวนี้ตัวผู้ตัวหัวแดงนี่ตัวผู้
อ๋อ อ่า ตัวข้างใน อันเนี้ยเนี่ยตัวผู้
อ่าตัวนี้ตัวผู้
ค่ะ
แล้วตัวนี้ตัวเมีย
ส่วนตัวข้างในอ่ะตัวเมีย ค่ะ เจ๊ดูยังไงอ่ะ
ดูหัวมันค่ะดูหัวมันดูหงอนมัน
งอนอ๋อเมื่อกี้เขาไม่เห็นใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ไม่เห็นดูตรงหงอนมัน
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่แจ้ค่ะไก่แจ้เตี้ยเหมือนกัน
ค่ะ
ไก่แจ้เตี้ย
เป็นตัว
ประมาณตัวประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วตัวนี้
อ๋อ เจ็ดแปดเดือนแล้วเนาะค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ดูสังเกตจากหงอนมันนะหงอนเขาจะเยอะ
อ๋อ ใหญ่เลยอะนะ
ใช่เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วตัวนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ อ่า แล้วตัวข้างหน้านี่คือ
ตัวเมียค่ะ
ตัวเมียนะ
อันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้ว
ค่ะ ราคาเท่าไหร่อะนะ
ตัวละห้าร้อยบาทจ้ะตัวนี้
ค่ะ ตัวละห้าร้อยนะ ค่ะ
ตัวละห้าร้อยบาทจ้ะเป็นพ่อแม่พันธุ์
อันนี้ ของเจ๊ก็ส่งต่างจังหวัดได้แล้วนะ
ได้แล้วค่ะตอนนี้ได้แล้ว
ค่ะ ไก่เยอะนะคะเนี่ยวันนี้
ไก่เยอะจ้ะไก่เยอะ
ค่ะ ส่วนมากนี่ก็คือจะมีเข้ามากันตลอดเลยอะนะ
มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะมีมีสับเปลี่ยนเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะร้านเปิดทุกวันนะคะ
เพราะว่า เปิดทุกวันค่ะเปิดสิบโมงปิดอ่าห้าโมงเย็นค่ะเปิดสี่โมงเปิดสิบโมงเช้าปิดห้าโมงเย็น
ค่ะ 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 ก็จะอยู่ล็อกอะไรโครงการอะไรกันนะ
ล็อกที่สิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ ซอยสิบเอ็ดนะ
ซอยสิบเอ็ดท้ายซอยเลย
ท้ายซอยเลยนะคะ
ค่ะ
อยู่หัวมุมท้ายซอยเลยนะคะ
ซอยสิบเอ็ดท้ายซอย ซิลกี้เมกาค่ะอันนี้อายุประมาณสามเดือน
ค่ะ ซิลกี้อเมริกา
อายุสามเดือนใช่ซิลกี้เมกาแท้เลย
ซิลกี้เขาจะม
เขาจะมีซิลกี้เมกาซิลกี้ญี่ปุ่นแต่อันนี้เรียกว่าซิลกี้เมกาเพราะขนเขาจะฟูกว่า
ี ค่ะ อ๋อ
ถ้าเป็นซิลกี้ญี่ปุ่นนี่ขนเขาจะไม่ฟูเท่าตัวนี้ตัวนี้จะฟูกว่า
ค่ะ อ๋อถ้าอเมริกาเนี่ยจะขนฟูกว่า
ฟูค่ะถ้าญี่ปุ่นก็จะไม่ฟูมากฟูเหมือนกันแหละว่าแต่จะไม่ฟูมาก
ค่ะ ค่ะ
ขนแข็งจะเยอะกว่าขนนิ่ม
อ่า อายุเขาเท่าไหร่นะคะ อันนี้
อันนี้อายุเอ่อสามเดือน
อ๋อ สามเดือนค่ะ
สามเดือนแล้วค่ะนี่สามเดือนแล้ว
ราคาเท่าไหร่คะนี้
ราคาตัวละสี่ร้อยบาท
ค่ะแต่
สี่ร้อยบาทไม่แพงจะขายไม่แพง
อันนี้คือสี่ร้อยแต่ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยราคาเขาเท่ากันไหม
สี่ร้อยบาท ก็จะถูกกว่าตัวสามร้อย
อ๋อ ถ้าญี่ปุ่นจะถูกกว่า
ใช่ค่ะทั่วไปก็จะราคาสูงกว่านี้
อ่า
ทั่วไปนอกราคาสูงกว่านี้แต่ของเจ๊ขายแค่นี้แหละขายได้ก็เอาละ
ค่ะ <laughs> อันนี้เจ๊ก็ส่งได้แล้วนะ
ส่งได้แล้วค่ะส่งได้แล้วอันนี้เป็นซิลกี้อเมริกาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอายุเดือนนิดๆเดือนนิดๆค่ะ
เดือนนิดๆนะ โอ้สีเดียวกันหมดเลยนะวันนี้
สีขาวล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเวลาเขาโตขึ้นมาก็จะเหมือนตัวนู้น
อ่า
หัวเขาจะฟูเต็มเลยอันนี้เป็นอเมริกาเหมือนกันแต่ว่าเดือนกว่าๆอายุของเขา
ค่ะ อ๋ออันนี้ยังเล็กกันนะ
ใช่ค่ะเดือนกว่า
ค่ะอันนี้ก็อเมริกาเหมือนกัน
ตัวใช่ค่ะตัวละสามร้อยคู่ละห้าร้อยบาท
ตัวละสามร้อย
อันนี้นะคะ ตัวสามร้อยคู่ห้าร้อยเพื่ออนาคต
ค่ะคู่ละห้าร้อย
เพื่ออนาคต
<laughs> มีเข้ามาตลอดไหมเนี่ย
อ่าเป็นจังหวะเหมือนกันเป็นช่วงเหมือนกันค่ะเป็นช่วงเหมือนกัน
ค่ะ ของเจ๊จะเอามาแต่อเมริกาเหรอคะ
มีมีทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นหมด
ค่ะ อ๋อ วันนี้ญี่ปุ่นหมด
หมดค่ะญี่ปุ่นหมด
ค่ะ แต่ถ้าญี่ปุ่นก็ราคาจะถูกกว่า
ราคาจะถูกกว่าญี่ปุ่นขายแค่ตัวสามร้อยคู่ห้าร้อยตัวใหญ่แล้ว
ค่ะ อ่า
ถ้าตัวแค่นี้ก็ตัวละสองร้อยบาทถ้าเป็นญี่ปุ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ของเจ๊หมดญี่ปุ่นหมดอันนี้อ่ามินิโคชินขนกลับ
ค่ะ
ตัวนี้
มินิโคชิน
ใช่ตัวนี้มินิโคชินขนกลับ
ค่ะ
อันอันนี้มันในนี่สาม
อ่า
ตัวละสามร้อย
ตัวละสามร้อย
ตัวละสามร้อยคู่ละห้าร้อยจะขายได้ตัวนี้
อายุเท่าไหร่อะเจ๊เนี้ย
อายุสามเดือนค่ะไม่ถึงสามเดือนดีไม่เต็มสามเดือน
สามเดือนเนาะอ๋อ ค่ะ มีสองสีแล้วคะวันนี้
มีสองสีค่ะมีสีขาวกับสีดำสองสี
ปกติเขาจะมีกี่สีอะคะเจ๊
มีน้ำตาลด้วยค่ะแต่น้ำตาลหมด
อ๋อน้ำตาล ค่ะ
น้ำตาลหมดอันนี้ไก่ต๊อกค่ะไก่ต๊อก
ไก่ต๊อกค่ะ
อันนี้เป็นไก่ต๊อกเอ่อเพศผู้เมียค่ะอันนี้ผู้เมีย
ค่ะ อ๋อคู่กันเหรอ
มีคู่เดียวแหละค่ะมีคู่เดียว
สังเกตยังไงเจ๊ผู้เมีย่นะ
เอ อ ฟังเสียงร้องของมัน
อ๋อ ฟังเสียงร้อง
ฟังเสียงร้อง
ค่ะ
อ่าเสียงร้องตัวผู้กับตัวเมียจะไม่เหมือนกันมันจะร้องตอกนัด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 แล้วก็อีกตัวนึงจะร้องตอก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 แต่เจ๊จำไม่ได้ว่าไอ้ตอกนัดตัวผู้หรือไอ้ตอกนัดตัวเมียจะจำไม่ได้
ค่ะ เจ๊ เจ๊ร้องได้หมดเลยอ่ะ
เออเจ๊จำไม่ได้
อันนี้คู่ละเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้คู่ละหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
อายุเท่าไหร่นะเนี่ย
แปดเดือนเก้าเดือนละ
อ๋อแปดถึงเก้าเดือนเนาะ
ค่ะแปดถึงเก้าเดือนแล้ว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนหน้าฝนนะคะหน้าฝนก็จะได้มีลูกมันมาขาย
ค่ะ
มันจะออกมาปีละหนึ่งครั้งแล้วก็มีช่วงหน้าฝนอันเดียว
ช่วงหน้าฝนก็จะมีลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วงหน้าฝนช่วงเดียวที่จะมีลูกแล้วก็เขาจะมีแค่ปีละหนึ่งครั้งแล้วแล้วก็ออกลูกครั้งละไม่นานแค่เดือนสองเดือนก็หมดละไม่มี
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้ไก่โปแลนด์
ค่ะ
มีทั้งขนกลับแล้วก็ขนธรรมดา
ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ขนกลับนี่ขนกลับอ่านี่ขนกลับ
อ่าข้างหน้าเนี่ยค่ะขนกาบค่ะ
ตัวนี้คือธรรมดาแต่หัวสวยมาก
อันนี้ก็สีสวยนะ
ใช่ค่ะนี่หัวสวยมากนี่อ่า
<laughs> หนูเต็มกล้องมองไม่เห็นหัวแล้ว
ถอยหลังลูกถอยหลังถอยหลังหนูถอยหลังลูกถอยหลังอ่า
<laughs> ถอยหลังโชว์ก่อนลูก อ่า นี่ค่ะ
อันนี้เรียกว่าโปแลนด์
ค่ะ
มีขนกลับกับขนธรรมดา
ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ขนธรรมดาและตัวดำนี้ตัวนี้ขนกลับตัวนี้
ค่ะ อ่า
ตัวนี้ขนกลับนี่
ราคาเท่ากันไหม
ตัวละสามร้อยบาทจ้ะ
เท่ากันใช่ไหม
ตัวละห้าร้อยบาทใช่
อ่า
คู่ละห้าร้อยบาทตัวละสามร้อยคู่ละห้าร้อยบาท
ค่ะ ขนกลับกับขนธรรมดาราคาเท่ากัน
จ้ะราคาเท่ากัน
ค่ะ อายุอะไรเนี่ยอันเนี้ย
อายุสองเดือนกว่า
ค่ะ
สองเดือนกว่าตัวนี้นะคะ
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า
<laughs> หนู ตัวนี้ก็มาโชว์ใหญ่เลยอะ
อืม
<laughs> เต็มกล้องเลยหนูคนเดียวอะหัวหนูว่าฟูเต็มกล้องเลยลูก <laughs> อันนี้ถ้ารับเป็นคู่ก็ยังลดได้นะ
ได้ค่ะได้แล้วได้ถ้าตัวเดียวก็สามร้อยบาทถ้าเป็นคู่คู่ละห้าร้อยบาท
ค่ะ สีเขาสวยข้างในเขาออกเทาๆนะ
สีสวย ใช่ค่ะมีหลายสีเอ่อไก่โปแลนด์ใช่ไก่โปแลนด์จะมีหลายสี
ค่ะขาวล้วนเลยนะ อ่าเนี่ยค่ะ
อืม อันนี้สีเทา
ค่ะ อ่า เทาๆ
อันนี้ตัวนี้สีขาว
ถอยหลังหน่อย
<laughs> หนูถอยหลังหน่อยลูก
ถอยหลังทางนี้หน่อยโชว์ความสวย
นางเอกนางงาม
อ่
หน่อย
นางงาม
า เนี่ยค่ะ มีหลายสีให้เลือกเลยนะ ก็มีเข้ามาตลอดนะคะเจ๊
มีเข้ามาตลอดค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกเขาค่ะ
ค่ะ
นกเขาอ่านกเขาแขก
นกเขาแขก
เรียกนกเขาแขกเป็นลูกนกเขานะคะ
ค่ะ
อ่าเป็นนกประมาณสองเดือน
ค่ะ
นกลูกเพาะเป็นนกลูกเพาะมีตาแดงด้วยนี่
อ่ามีตาแดงด้วยเนี่ยข้างล่างอ่ะ
อันนี้เรียกว่าตาแดง ทั่วไปจะขายแพงกว่านี้แต่ว่าเจ๊ขายราคาเหมาเลยเหมารวม
ค่ะ ตัวละ
ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ
จ้ะราคาเดียวหนึ่งร้อยยี่สิบราคาเดียว
ค่ะ อันนี้นี่เขานิยมไปซื้อไปยังไงคะเจ๊
ซื้อเขาซื้อไปเลี้ยงกันบางคนก็ซื้อไปปล่อย ซื้อไปปล่อยทีก็สิบตัว
เรื่อง เสียงเขานี่เป็นยังไงบ้างคะ
เสียงเสียงเสียงเพาะเสียงเพาะเสียงสองกุ๊ก กุ๊กกู้กุ๊กกู้แค่นี้
อ๋อ อ่าเจร้องได้หมดเลย
เจ๊ร้องได้อีกแล้ว
<laughs> ไก่ก็ได้นกก็ได้
นี่ถ้าเกิดขายหมาขายแมวนี่จะคงทำได้เลยนะ
<laughs> อันนี้ก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
จ้ะมีตาแดงด้วยนะ
อ่า
คนก็จะชอบตาแดงกันเนี่ย
สวยนะ ตาแดงเหมือนมีตัวเดียวนะ
ตา
เอาสองตัว
นะ ตาแดงนี่เหมือนกับเหมือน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 เพชรเหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนพลอยเลยนะ
สวยอ่ะ อ่า ค่ะ เหมือนทับทิมเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
เหมือนพลอยใช่เหมือนทับทิมเลยอะ สวย
ตัวหน้านี่ก็แต่
อ่า ข้างบนก็ตาแดงเนี่ย เนี่ยค่ะ แต่เจ๊ก็ขายราคาเดียวกันหมดเลยนะ
ขายราคาเดียวค่ะร้อยยี่สิบ
ค่ะ ลูกค้านิยมไหมคะ
ก็ขายดีค่ะขายดีขายดีอยู่
ค่ะก็มีเข้ามาตลอดเลยค่ะ
มีเข้ามาตลอดค่ะขายดีอยู่
ค่ะ
เพราะว่าเรามีลุงคนหนึ่ง
อ่า
ลุงคนหนึ่งที่แกทำอะไรไม่ได้แล้วแกก็นั่งผสมนก
อ๋อค่ะ
เราก็สงสารเขาเนาะสงสารแกก็ให้ลุงทำให้ลุงทำแล้วเราก็ไปรับที่บ้านเองมา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ถามว่าไม่คุ้มค่าน้ำมันหรอกแต่ก็ยังได้ช่วยคนแก่เว้ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อ คนแก่ก็มีรายได้อะนะ
ใช่ป่ะเออ
เลี้ยงนกขายค่ะ
ใช่
อยู่ในราชบุรีนี้เหมือนกันใช่ไหม
อยู่ในในนครปฐมบ้านนครปฐมจ้ะ
อ๋อ เจก็วิ่งไปช่วยรับให้คุณลุง
ใช่ใช่ ไปไปรับมาแล้วเราก็มาใส่ร้านเรา
ค่ะ อ่า
ลุงก็ให้มาทีละสิบกว่าตัว
อ่า
สิบห้าสิบหกตัวก็ได้ค่ากับข้าว
ค่ะ
ลุงไปไหนไม่ได้แล้วลุงแก่แล้วมีอาหารไก่เล็กไก่ใหญ่ไก่เล็กโปรตีนสูงนะของเจ๊ใช้เป็นโปรตีนยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้เริ่มโตถ้าเริ่มโตนี่โปรตีนสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่เล็กๆเราต้องใช้ตัวนี้ก่อน
ค่ะ
ใช้โปรตีนยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก่อนเพื่อที่ว่าจะให้ไก่มันมีภูมิต้านทานเยอะแล้วก็ไก่โตเร็วไก่อ้วนแล้วไก่ไข่ส่วนมากของเจ๊เจเน้นไก่ไข่ใช่ปะถ้าเกิดว่าเราให้อาหารโปรตีนสูงตั้งแต่เล็กไข่มันจะใบใหญ่เพราะไก่มันจะสมบูรณ์แล้วก็จะไข่เร็ว
ค่ะ ค่ะ อ่า มีข้าวเปลือกข้าวโพดใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้ค่ะ กระดองปลาหมึกบดเหรอคะนี้
กระดองปลาหมึกบดค่ะอันนี้มีอันนี้เป็นกระดองปลาหมึกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ มันคือแบบนี้ไหมเจ๊
เปลือกหอยใช่ค่ะใช่มันคือกระดองปลาใช่มันคือใช่ค่ะเขาบอกจากโรงงานเลยมีเปลือกหอยมีขี้ปลาหมึก
แบบนี้ แล้วเอาไปบดเหรอ อ่า อ๋อ มีผสมด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มีกระดองปลาหมึกผสมกันแล้วก็กลายเป็นกระดองปลาหมึกป่น
ค่ะ ค่ะ อันนี้นี่เหมาะสำหรับอะไร
ถ้า ให้ให้ให้เป็ดก็ได้ค่ะให้ไก่ก็ได้ให้นกก็ได้
ค่ะ
ถ้าให้ให้นกเราต้องผสมในอาหารนิดนึง
อ่า
นิดนึงเพราะมันจะเป็นแคลเซียม
ค่ะ
ให้เป็ดให้ไก่ก็ผสมกับอาหาร
ค่ะ
ผสมอาหารอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็กระดองปลาหมึกนะคะ
ใช่
ค่ะ แล้วก็มีมิลเลตสเปรย์ค่ะ ค่ะ
อาหารนก
ค่ะ โซนข้างในก็มีอาหารแบ่งด้วยนะคะ โซนข้างใน
ค่ะอาหารแบ่ง
ค่ะ มีหลายอย่างเลยนะคะอันนี้อาหารปลาเหรอ
มีหลายอย่างค่ะ อาหารหมาก็มี
อ๋อ อันนี้อะไรคะ ปลาป่ะคะ
อาหารปลาค่ะนี่
อ๋อ อันนี้อาหารปลาค่ะอาหารหมา
อันนี้อาหารปลา อาหารหมา อาหารหมานี่ซื้อมาไม่ได้ขายแล้วค่ะหมากินหมด
<laughs> หมาหมาที่บ้านเหรอ
หมานี่
อ๋อหมาเจอเอาหมาแถวนี้เหรอ
หมาเนี่ย เยอะมากเยอะมาก
<laughs> เยอะมาก นี่ค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเจ๊
อันนี้ billet spray ค่ะ billet spray
อ๋อ ค่ะ
อาหารนก
ค่ะ
อ่า billet ขาว billet ขาวนี้โลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยหนึ่ง
ค่ะ อันนี้นกอะไรคะเนี่ย หงส์หยกเหรอ
เอ่อหงหยกค่ะหงหยก
ค่ะสามโลร้อย
อาหารหงหยกสามโลร้อยค่ะ
อันนี้ก็
อันนี้เขาใหญ่
อ่าเขาใหญ่
เขาใหญ
ค่ะ แบ่งนะคะเนี่ยค่ะ
่ แบ่งขาย
อาหารแบ่งขายนะคะ แพ็คเป็นถุงค่ะ
จ้า
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อาหารไอที่ใส่น้ำเนาะหรือว่าอาหาร
อันนั้นเป็นที่ใส่นะใส่อาหารก็ได้น้ำก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นปูนปั้น
ค่ะ อ่า
เขาเรียกว่าปูนปั้น
ค่ะ
น้ำใส่น้ำไม่รั่ว
อ่า
ใส่อาหารก็เวลาไก่เขาขึ้นไปเหยียบมันก็จะไม่ล้ม
ค่ะ อันนี้ก็คือร้านเปิดทุกวันนะคะ
ทุกวันค่ะ เปิดทุกวัน
ค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะให้ทางร้านส่งก็สามารถติดต่อสอบถามมากับทางร้านได้ เบอร์โทรหรือว่าอ่าเราจะขึ้นไว้ให้ตรงเพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ ไม่มีเพจหรือว่า Facebook นะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวติดต่อได้ที่เบอร์ เบอร์สามารถ add ไลน์ได้ไหมอะคะ
ได้ค่ะ เบอร์สามารถ add ไลน์ได้
ค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง ค่ะ ศูนย์เก้าหนึ่ง ห้าแปดศูนย์ สองเจ็ดหกสี่ สามารถ add ไลน์ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทางร้านตอนนี้ก็สามารถที่จะจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะคะ
ได้แล้วค่ะ